ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ
ช่วง หยิบมาฝากสนับสนุนโดย
รู้รอบตัว
สายการบินแอร์เอเชีย
ให้รู้ทันข่าว บอกเก้าเล่าสิบ เดือนหน้าเป็นวันแม่แห่งชาติครับท่านผู้ชมฮะ single mom คนหนึ่งมีข่าวว่าเฮ้ยสรุปแล้วคืนดีกับแฟนหรือยังอาจารย์บ๊วยมาขอคืนดีแล้วหรือเปล่านี่ขอก็ต้อนรับคุณตุ๊กชนกวนันท์ครับ
จ้า
สวัสดี
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีกันเป็นอย่างทางการค่ะ
ค่ะ
เป็นวันแม่อีกหนึ่งครั้งครั้งแรกในวันแม่รู้สึกยังไงที่ตัวเองเมื่อปกติเราต้องไปไหว้แม่อย่างคุณเนี่ยลูกรู้เรื่องแล้ว
อืม นี่ไง รู้เรื่อง
ลูกต้องเอาพวงมาลัยมาให้แล้ว
ใช่แล้วมีมีรูปเก็บไว้แอบประทับใจแอบแอบน้ำตาลึกแต่แม่ลูกทำอะไรนิดนึงก็ เซนซิทีฟ
แต่นี่ยังไม่เจอ
ยังไม่ยังไม่
อันนี้เจอแต่ร้องไห้กับวิ่งเล่นอยู่
ไม่ไม่ ไม่เจอแต่ว่ามันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยวันของเราอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนวันเด็กไงวันแม่มันดูรู้อะดูรู้
เออว่าเราเป็นแม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้แต่ด้วยความที่เป็นแม่สายสตรองเนี่ยคือพี่ตุ๊กเนี่ยดูแลลูกเอง
ค่ะ
ดูแลไปจนถึงนอกจากการเลี้ยงดูที่สำคัญก็คือสุขภาพ
อืม หุยอันนี้
แล้วก็อาหารการกิน
เรื่องสุขภาพเนี่ยคืออย่างเราอย่างตุ๊กก็คือรักสุขภาพมากอย่างพ่อแม่ท่านจะเป็นวัยที่เริ่มมีโรคแล้วก็ต้องก็ต้องดูแล
ใช่
อืม
ส่วนเด็กอะต้องรู้สึกว่าอวัยวะมันเสียดายอะของดีๆอะ
จริงๆมันยังเฟรช
เนอะน่าจะสร้างสิ่งด
เออไม่เหมือนเรา
อยู่อะเนาะ
ี
ไปทานน้ำอัดลมทานขนมก๊อบแก๊บไปแล้วของลูกคือไม่ได้เลยแล้วน้ำมันเนี่ยเวลาเราเห็นเนี่ยคือของทอดกับเด็กของคู่กันแต่เราเรานึกภาพง่ายๆว่าเจ้าน้ำมันที่มันติดผนังอะแล้วนุ้ยต้องเป็นเช็ดอะแล้วคิดดูดิอันนั้นยังกระจายนะคะมดดำค่ะแต่ถ้ามันเข้าไปแล้วหลอดเลือดเล็กๆไม่กระจายแล้วติดแน่นๆอะ
เออ
ๆเออ
มันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วคนที่เป็นโรคคนที่แบบเราเห็นวิ่งอยู่
คอเลสเตอรอล
ออกกำลังกายทุกวันใช่แต่เข้าโรงพยาบาลคอเลสเตอรอลหัวใจมัน stroke มันได้อีกหลายโรคเลยอะก็คือเรื่องสุขภาพนี่คือเน้นจริงๆโอ้เมื่อก่อนใครๆก็คิดว่าเป็นบ้า
ซึ่งต้องยอมรับเมื่อก่อนฉันนึกว่าอีนี่เป็นบ้าไอ้คุณนี่เป็นบ้า บอกทำไมต้องไปทำร้ายลูกขนาดนั้นลูกของเรามีความสุขด้วยการกิน
อ่ะเขาพูดเลยทำไมทำลายความสุขของลูกจริงๆ
ฉันพูดอย่างนี้เขาบอกมด มันก็จะอธิบายคำนี้ว่าทุกอย่างของเด็กอ่ะ มันดีหมดจนวันหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าการเปิดเผยข้อมูลมาเรื่อยๆว่าน้ำมันซ้ำ
เออ
ก่อมะเร็ง
น้ำมันที่ใช้ซ้ำ
น้ำมันก็แย่แล้วน้ำมันซ้ำนี่สุดๆเลยอ่ะ
น้ำมัน น้ำมันน้ำมันทอดคุณแน่ใจเหรอที่ยิ่งใสยิ่งปลอดภัย
อ๋อ
ค่ะ
กลับกลายเป็นยิ่งใสยิ่งอันตราย
ใช่นี่เพราะว่าหนุ่ยอย่าคิดว่าเวลาหนุ่ยไปซื้อปลาท่องโกแล้วเห็นอันน้ำมันใส่เจ้านี้แล้วซื้อเขาเอามีกระบวนการทางเคมีจ้ะไม่ได้ยากเลยหรอกเอาแป้งไปกวนก็ใส่แล้วนะ
เออ อืม ฮะ
แต่เขายังเป็นน้ำมันซ้ำที่เลวร้ายเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนก็จะมาคิดว่าทำยังไงไม่ใช้น้ำมันก็เริ่มก่อนเลยนะจากกระทะเทฟลอนแต่กลายเป็นว่ามันร่อนจริงๆแล้วที่เวลาเราทำเนี่ยนะแน่นอนเลยที่เห็นว่าร่อนแล้วหลุดออกมามดดำรู้ว่าอันตรายมดดำรู้ว่าก่อมะเร็งแต่ระหว่างทำกับข้าวก็ระเหยเข้าจมูกนะจ๊ะ
เราจะคิดว่าช่างมันเถอะไม่เป็นไรนิดหน่อยถูกต้องไหม
แต่ตอนนี้ลูกตุ๊กก็คือทานกับข้าวที่ชอบได้เหมือนเดิมไก่ทอดไส้กรอกทอดแม้กระทั่งกะเพราหมูกระเทียมหรือคอหมูย่างดิฉันทำเหมือนเดิมนาบลงไปแล้วไม่ใช้น้ำมัน
อ้าวแล้วมารู้จัก Koreaking ได้ไงฮะ
จริงๆแล้วเลยนะจริงๆแล้วอ่ะรู้จักจากเกาหลีก็คือบอกแล้วว่าเป็นพวกเสาะหาสุขภาพอยู่แล้วแต่ว่าเออตอนนี้มีในเมืองไทยแล้วก็สบายใจอย่างน้อยก็คือเรื่องราคาคืออันนี้เนี่ยมันเป็นเขาเป็นกระทะหินอ่อนเงินหินอ่อนทองเคลือบเคลือบเคลือบแปดชั้นอย่างที่พี่วูดดี้บอก
อืมอืม
ค่ะ
อืม
แล้วด้วยคุณสมบัติการเคลือบและเป็นหินอ่อนนั่นหมายความว่าหนึ่งนำความร้อนเร็วอันนี้อย่างหนึ่งแล้วนะประหยัดเวลาประหยัดเชื้อเพลิงมันคือชีวิตมันดีขึ้นทุกด้านแล้วไม่ใช้น้ำมันและด้วยความที่ไม่ใช้น้ำน้ำมันนั่นหมายความว่าเขาลื่นมาก
อืม อืม
แล้วร้อนเร็วขนาดที่ว่าหนึ่งไม่ต้องใช้ไฟแรงนะจะมาหั่นผักทีหลังไม่ได้ที่ด้วยความที่เขาลื่นแล้วก็ไม่ติดกระทะเนี่ยหมายความว่าตอนละตอนล้างก็ล้างง่ายด้วยแล้วก่อนจะล้างเทคนิคไล่จากจืดไปหาเผ็ดน้องนุ้ยเช็ดเช็ดเช็ดแล้วทำเสร็จเราค่อยล้างตอนล้างเอาฟองน้ำชุบนะคะนี่บอกเลยในฐานะแม่บ้านประหยัดแล้วจะยืดอายุการใช้งาน
อ๋อ
แล้วที่สำคัญอันนี้ love เลยเพราะว่าอะไรก็ตามที่เป็น limited edition ที่ฉันชอบเขามี nano silver coating เป็นการเคลือบอนุภาคเงินเล็กๆอันนี้ช่วยป้องกันเชื้อแบคทีเรียแต่อันนึงเลยที่อยากจะบอกจะบอกว่าดูพูดคล่องมากเพราะวันหนึ่งเนี่ยนะจะต้องพูดเรื่องนี้ไม่รู้กี่รอบ
อ่า
ฮะ
อย่างน้อยแม่ๆที่โรงเรียนยายแพรวถามดิฉันตลอดแล้วเป็นสินค้าที่ฉันพูดอย่างน่าชื่นตาบานตุ๊กดีไหมดีไหมนี่ออกป้ารับหลังอะตุ๊กดีเปล่าดีมากพี่มดดำ
คราวนี้ความอร่อยมันจะกรอบเท่ากับกระทะทั่วไปมันจะอะไรเหมือนไข่เจียวมันจะ
เอาจริงๆเลยนะเอาแบบแฟรงค์ๆเลยนะไม่ฟูหรอกเท่าไข่เจียวที่มีน้ำมันแต่สำหรับตุ๊กมันก็สวยงามแล้วก็เป็นไข่เจียวที่สมบูรณ์แบบมากพอแล้วกับเป็นสุขภาพกรอบกรอบเลยแค่มันแบบไม่ดูฟูอ้วนอะ
เออ มันก็กรอบของมัน
อืม
แต่กรอบอร่อยเหมือนของทอดปกติไก่ทอดก็คือไก่ทอดและหลายๆคนอะจะลังเลคือไอ้ไอ้ความที่เราติดแล้ว
ฮะ
บ้านเราติดแล้วญาติเราติดแล้วเราจะรู้สึกว่าคนอื่นลังเลทำไมแต่ก็พยายามนึกว่าเออคนไม่เคยรู้จักไม่เคยสัมผัสเขาก็จะคิดเอาไงดีใช้ดีใช้ไม่ดี
อ่าลังเล
พูดง่ายๆเลยนะคะตุ๊กท้าให้ลองไม่ยังไม่เคยมีใครไม่ขอบคุณตุ๊กเลยใช้ดีแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนจริงๆค่ะ
ชีวิตคนเราอย่างพวกเราเธอน่าจะชอบฉันชอบปลาทูปลาทูเนี่ย
อ่าใช่ปลา
มันเป็น
สมัย
ทู
ของทอดทั้งนั้นอะ
ก่อนเราจะต้องทอดให้มันเหลืองๆแล้วเราก็
ให้เกรียมนิดนึง
ยังไงก็ต้องทอดนะปลาทู
ต้องใส่น้ำมันเข้าไปหน่อย
ใคร
แต่ยายตุ๊กบอกว่ามด
ลอง
กระทะนี้เธอไม่ต้องใส่น้ำมันเลยแม้แต่หยดเดียว
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่แต่มดอะเขากลัวว่าเข้าใจแหละว่ามันจะสุกแต่เขากลัวว่ามันไม่มันไม่อร่อยเหมือนใส่น้ำมันแต่เขาก็ลองแล้วเพราะว่าด้วยความที่เขานำความร้อนเร็วแล้วมันไม่เหมือนย่างมันยังเหมือนทอดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยสุกแล้วก็ได้ทุกเมนูคือไม่ใช่แค่ทอดนะคะน้องนุ้ยด้วยความที่เขานี่แปดเซนตรงนี้ลึกแล้วกว้างยี่สิบแปดเซนต้มตุ๋นนึ่งเอาเป็นว่าทุกอันเลยทุกเมนูแกงคือได้หมดแล้วที่สำคัญคือเขาเอาสอดแผ่นแม่เหล็กเข้าไปข้างใน
อ๋อมัน อ่า
ใช้ได้ทุกเตาเตาไฟฟ้าก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ชีวิตคนเราอยู่คอนโดก็คือใช้ได้
อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นยังไงมาเนี่ยมดดำเขาไม่ยอมแน่ๆถ้าไม่มีโปรโมชั่นมาฝากนะคะตอนนี้
ฮะ
Koreaking มีในเมืองไทยแล้วนะคะราคาพิเศษนะคะห้าสิบเก้าสายแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคิดเป็นเงินไทยแปลงจากเงินเกาหลีแล้วเหลือเพียง สามพันสามร้อย บาท
อ๋อเหรอ
แต่ไม่พอแค่นั้นนะคะเนื่องจากเป็นแม่ลูกอ่อนแถมโปรโมชั่นเข้าไปอีก
ค่ะ
ห้านาทีนี้ถ้าโทรมาทันห้านาทีเอาไปเลยหนึ่งใบแถมหนึ่งใบนั่นหมายความว่าสองใบ สามพันสามร้อย
ก็ตกใบละพันกว่าบาท
เท่านั้นเองศูนย์
เออ
สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ไม่ได้ไม่ใช่แค่ท้าให้ขายต่อนะวันปีใหม่นี่นะคะเป็นของขวัญวันของขวัญวันปีใหม่ที่ทุกคนชอบเพราะว่าไม่แพงแล้วได้ไปทุกคนอยากได้หมด
เออเลิศจริง อืม
อืม
ดิฉันใส่ข้าวสุธาทิพย์ฟาร์มไปนิดนึงแล้วก็มอบให้คน
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เออก็เป็นกิมมิคดีนะ
เออจริงๆในช่วงเทศกาลมันก็เป็นกิมมิคที่ดีเนาะ
อีกดีพูดถึงของ
ใช
ให้สุขภาพ
ตัว่เองด้วย
นะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาร่วมกันนะคะ โทรไปให้ทันภายใน ห้า นาทีนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ ก็คือ ห้าสิบเก้า สายแรกเนี่ยนะคะหนึ่งหมื่นห้าพัน
ค่ะ
เหลือ สามพันสามร้อย แล้วก็ภายใน
ค่ะ
ห้า นาที หนึ่ง ใบ แถม หนึ่ง ใบ สอง ใบ สามพันสามร้อย ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง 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 แล้วก็ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 อยากจะบอกว่าอยากจะชวนมาเป็นครอบครัว Koreaking เพราะตอนนี้ไปไหนไปไหนเดินบนถนน
มันกลายเป็นครอบครัวเขาเลย
แต่มดดำอ่ะคือเวลาเรามาทอกันแล้วเขาก็พูดถึงเวลาเขาใช้เองอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มเออเริ่ม
อิน อิน
ฮะ
โดนถามแล้วใช่ไหมเวลาไปไหนมาไหน
วูดดี้ซื้อไปให้สองอันนะฮะโอ
เออ วูดดี้นี่เขาหน้าเป็น Koreaking แล้วเดินไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเป็นครอบครัวด้วยกันค่ะ
ค่ะ จ้ะ
ขอบคุณมากๆนะฮะที่แวะเวียนมาในรายการของเรา
ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอบคุณค
คุณตุ๊กฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
่ะ
พบกับบอกเก้าเล่าสิบได้ใหม่นะครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ